สองกษัตริย์นักรบร่วมกันต่อสู้ไล่ฟันศัตรูกู้เมืองสุโขทัยขอมสบาดพลลำพงไล่มันหนีไปร่วมกันขับไล่ยกทัพโยธา พ่อคุณบางกลางหาวพ่อคุณพาเมืองนำชัยลือเรื่องยึดเอาเมืองขึ้นมาณเมืองบางครั้งรวมพลังผู้กล้าสองกษัตริย์ยาตราเข้ามากอบกู้ บางครั้งรวมพลังยิ่งใหญ่ไทยต้องเป็นไทยด้วยใจนักสู้ไม่ยอมเป็นทาสอริราชศัตรูกูจะขอกูเอาเมืองคืนมา
การท่องเที่ยวโดยชุมชน เป็นการท่องเที่ยวทางเลือกที่สามารถกระจายรายได้ให้กับคนในพื้นที่ กลายเป็นรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนท้องถิ่น ที่มาพร้อมกับทำให้คนในชุมชน เกิดความตระหนักเห็นความสำคัญและคุณค่าของทรัพยากรท่องเที่ยวในพื้นที่ตน ดำเนินการโดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ที่มีการบริหารจัดการและความพร้อมในการให้บริการแก่ผู้มาเยือน เมืองบางขลัง เป็นชุมชนที่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นเมืองในประวัติศาสตร์กำเนิดขึ้นมาร่วมกับเมืองเก่าสุโขทัย เมืองเก่าศรีสัชนาลัย ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่2 วัดศรีชุม ศิลาจารึกหลักที่3 จารึกนครชุม พงศาวดารโยนก หนังสือชินกาลมาลีปกรณ์ เป็นจุดกำเนิดประเทศไทย ศิลาจารึกหลักที่2 วัดศรีชุม ด้านที่1 สรุปได้ว่า พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมือง ยกทัพมารวมพลซ้อมรบกันที่เมืองบางขลัง และเกณฑ์นักรบเมืองบางขลัง เข้าตียึดเมืองสุโขทัยคืนจากขอมสะบัดขนลำโพง และสถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ปฐมกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัยสืบมา มีแหล่งโบราณสถานและโบราณวัตถุที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติแล้ว มีการขุดค้นพบพระพุทธรูป พระเครื่องที่ถือกันว่าขลังและศักดิ์สิทธิ์จำนวนมาก เป็นศูนย์กลางความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรล้านนา โดยพระสุมณเถระ ภิกษุมณฑลเมืองเฉลียง ได้นำพระธาตุใต้กอดอกเข็มเมืองบางขลัง ไปถวายพระเจ้ากือนาเมื่อพ.ศ. 2113 พระเจ้ากือนาได้นำไปบรรจุที่วัดสวนดอก และวัดพระธาตุดอยสุเทพ จังหวัดเชียงใหม่ มีพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพ่อขุนผาเมืองประดิษฐานคู่กัน ขนาด1 เท่าครึ่งของพระองค์จริง ที่ได้รับการอนุญาตและควบคุมการปั้นหล่อจากกรมศิลปากรอย่างใกล้ชิด มีเชื้อพระวงศ์เสด็จพระราชดำเนิน3พระองค์ใน4วโรกาสได้แก่ รัชกาลที่6 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสด็จ2ครั้งในห้วง9ปี มีระบำเทววาลีศรีเมืองบางขลัง ซึ่งเป็นระบำโบราณคดีลำดับที่ 3 แห่งกรุงสุโขทัย มีชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อศึกษาชุมชน ผ่านงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น และการท่องเที่ยวโดยชุมชน สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว.และสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.จำนวน 4 เรื่อง ได้เส้นทางท่องเที่ยววันเดียว 5 เส้นทาง เส้นทางท่องเที่ยว 1 วันครึ่ง 2 รูปแบบ ปัจจุบัน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว หรือสกว.เดิม สนับสนุนให้ศาสตราจารย์ศรีศักดิ์ วัลลิโภดม ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีและมนุษยวิทยาของประเทศไทยพร้อมคณะทำการวิจัย ประวัติศาสตร์สังคมเมืองบางขลังอย่างรอบด้าน ดังนั้น การศึกษาแนวทางในการสื่อสารเพื่อสร้างเครือข่ายการส่งเสริมการท่องเที่ยวมรดกชาติไทย ณ เมืองบางขลังสุโขทัย จึงมีความเป็นไปได้ภายใต้ปัจจัยที่มี อีกทั้งเมืองบางขลัง อยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองเก่าสุโขทัย เมืองเก่าศรีสัชนาลัย อยู่บนถนนลาดยางสายเมืองเก่าสุโขทัย เมืองเก่าศรีสัชนาลัย จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะพ่วงการท่องเที่ยวเป็น3เมืองเก่า ที่ต้องห้ามพลาด เมื่อมาท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย ที่มีการเดินทางที่สะดวกสบาย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อวิเคราะห์ปัญหา อุปสรรค และปัจจัยที่ส่งผลต่อการท่องเที่ยวมรดกชาติไทย ณ เมืองบางขลัง 2. เพื่อศึกษาแนวทางในการสื่อสาร เพื่อสร้างเครือข่ายการท่องเที่ยวมรดกชาติไทย ณ เมืองบางขลัง วิธีการศึกษา เป็นการศึกษาเชิงคุณภาพ ทั้งการศึกษาเอกสาร การวิเคราะห์สภาพข้อเท็จจริงของชุมชน ประเด็นปัญหาและความท้าทายด้านการท่องเที่ยว จากการวิเคราะห์สถานการณ์การท่องเที่ยวมรดกชาติไทยณเมืองบางขลัง พบปัญหาและความท้าทายดังนี้ 1. มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวน้อย 2. นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มากันเอง เป็นนักท่องเที่ยวเฉพาะด้านประวัติศาสตร์ 3. นักท่องเที่ยวที่มาจะไม่พักค้างที่โฮมสเตย์เมืองบางขลัง 4. ในช่วงจัดงานวันอนุรักษ์มรดกไทย และงานย้อนรำลึกวีรกรรมสองพ่อขุน จะมีการแสดงแสง สี เสียง ตลาดโบราณ ร้านค้าชุมชน จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมมากกว่าช่วงอื่นๆ แต่ไม่พักค้างที่โฮมสเตย์ 5. คนทั่วไปไม่ทราบถึงมรดกวัฒนธรรมเมืองบางขลัง ทำให้มองไม่เห็นความแตกต่างจากท้องถิ่นอื่น 6. คนทั่วไปไม่ทราบว่ามีการวิจัยของชาวบ้านที่สนับสนุนโดยสกว.ซึ่งผ่านการประทับตาความน่าเชื่อถือและความน่าสนใจมาระดับหนึ่งแล้ว 7. คนทั่วไปไม่ทราบว่ามีการจัดการด้านการท่องเที่ยว มีโปรแกรมการท่องเที่ยว มีโฮมสเตย์ 8. ช่องทางการติดต่อด้านการท่องเที่ยวมีน้อย ไม่มีช่องทางในการติดต่อกับเจ้าของพื้นที่โดยตรง 9. ไม่มีที่พักหรือโฮมสเตย์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน 10. สินค้าของที่ระลึก ผลิตภัณฑ์ชุมชนยังไม่โดดเด่น 11. ช่องทางในการติดต่อสื่อสาร การโฆษณา ประชาสัมพันธ์ยังน้อย 12. การรวมกลุ่มยังไม่เข้มแข็ง ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ 13. หน่วยงานสนับสนุนหรือภาคีเครือข่ายยังน้อย 14. เกือบทั้งหมดของภาคีเครือข่าย เป็นการสื่อสารทางเดียว โดยผ่านทางเทศบาลเป็นหลัก สรุปผลการศึกษา การท่องเที่ยวมรดกชาติไทยณเมืองบางขลัง ในส่วนของทรัพยากรและคนในพื้นที่มีความพร้อม แต่พบว่าไม่ค่อยมีคนมาเที่ยว ผลการศึกษาพบว่า ปัญหา อุปสรรค ได้แก่ ไม่ค่อยมีใครทราบ ไม่น่าเชื่อถือ ขาดบุคลากรด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์ ราชการส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับ ยังไม่แน่ใจ เพราะสัมพันธ์กับความเชื่อถือในประวัติศาสตร์สุโขทัยและประวัติศาสตร์ชาติไทย ไม่ทราบว่าสองพระองค์มีความเชื่อมโยงกับเมืองบางขลัง และสร้างอย่างถูกต้อง ภาคีเครือข่าย ผู้ให้การสนับสนุนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ยังน้อย เข้าใจไม่ตรงกัน และเข้าใจไม่ครอบคลุมทั้งหมด ช่องทางการสื่อสารยังน้อยไม่กว้างขวาง ขาดประสบการณ์ในการจัดการท่องเที่ยว โฮมสเตย์ และยังไม่มีมาตรฐานรองรับ ผลการศึกษาพบแนวทางการสื่อสารเพื่อสร้างเครือข่ายได้แก่ การสื่อสารสองทาง รอบด้าน เพิ่มช่องทางโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพิ่มช่องทางการสื่อสาร สาธิตเรียนรู้ลงมือทำ ทดลองท่องเที่ยวฟรี จัดกิจกรรมสม่ำเสมอ ลด แลก แจก แถม ร่วมกิจกรรมนอกพื้นที่ เปิดพื้นที่ศึกษาดูงาน สร้างจุดสนใจเพิ่ม เชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวอื่น ข้อเสนอแนะ 1. ขยายภาคีเครือข่ายให้เพิ่มมากขึ้น 2. ทำความเข้าใจกับภาคีเครือข่ายในฐานะผู้ส่งสาร ผู้สื่อสาร และแหล่งข่าว 3. เพิ่มช่องทางในการสื่อสารให้มากขึ้น 4. เพิ่มการประชาสัมพันธ์ที่เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยว 5. จัดหาเจ้าหน้าที่ในการรับผิดชอบการท่องเที่ยว สื่อสารประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะ 6. ขอรับการตรวจประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยจากกรมการท่องเที่ยว 7. พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายและสวยงามมีคุณภาพ 8. จัดกิจกรรมอยู่สม่ำเสมอ เป็นการตอกย้ำและเป็นการสื่อสารประชาสัมพันธ์อีกวิธีหนึ่ง ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาร่วมดำเนินโครงการทั้งภาคีเครือข่ายเก่าและภาคีเครือข่ายใหม่ ที่มีการสื่อสารทั้งสองทาง และการสื่อสารรอบด้าน โดยที่ทุกภาคีเครือข่ายสามารถสื่อสารกันได้โดยตรง เชื่อมโยงกันได้ตลอด การท่องเที่ยวมรดกชาติไทยณเมืองบางขลัง เครือข่ายเก่า เพื่อนกพร 1 รุ่น 7 ชมรมปลัดอปท.สุโขทัย ชมรมศิลปินสุโขทัย โรงนาบ้านไร่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ชมรมสื่อมวลชนสุโขทัย กรมการท่องเที่ยว วิทยาลัยพละสุโขทัย ท่องเที่ยวและกีฬาสุโขทัย สาธารณสุขจังหวัด พัฒนาชุมชนจังหวัด โครงการแผนบูรณาการพัฒนาต้นแบบเครือข่ายชุมชน ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ตามแนวแกนมรดกโลก ศรีสัชนาลัยสุโขทัยกำแพงเพชร สนับสนุนโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช.และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
บางครั้งย้ำความยิ่งใหญ่มีสุโขทัยเพราะมีบางครั้ง อนุสาวรีย์ตระหง่านพ่อขุนผาเมืองพ่อขุนศรีอินทราทิต รากฐานไทยจึงเป็นไทยมีสุโขทัยมีอยุธยา รัตนโกสินทร์สืบมาไม่มีบางครั้ง ไม่มีแผ่นดินไทย